สวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮุวะบะเราะกาตุฮ์ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมพบกับรายการเจาะประเด็นการศึกษาทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดยะลาทุกวันอังคารเวลา 10:30 น.จนถึง 11 น.นะครับวันนี้ผมได้รับเกียรติจากท่านชานนท์เจฮามะนะครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ องค์กรหนึ่งซึ่งท่านเป็นประธานนะครับองค์กรนี้มีชื่อว่าองค์กรภาคประชาชนเพื่อสันติเศรษฐกิจพอเพียงชายแดนใต้นะครับวันนี้ท่านชานนท์อยู่กับผมแล้วนะครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับที่ให้เกียรติมาร่วมรายการของเราในวันนี้นะครับซึ่งประเด็นที่เราจะมาร่วมพูดคุยหลักๆในวันนี้เกี่ยวกับองค์กรของท่านรวมไปถึงเครือข่ายที่ท่านมีอยู่ณปัจจุบันนี้องค์กรนี้มีชื่อว่า
ครับ
องค์กร
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ครับ
ผมนายชานนท์เจหมะนะครับประธานองค์กรภาคประชาชนเพื่อสันติและเศรษฐกิจพอเพียงชายแดนใต้นะครับ
ครับ
องค์กรนี้จริงๆแล้วชื่อยาวครับ
ครับ
ชื่อองค์กรภาคประชาชนเพื่อสันติและเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
ชื่อเล่นก็ชื่อกลุ่มเสื้อเขียวครับ
กลุ่มเสื้อเขียว
ครับ
พูดง่ายๆก็คือว่าองค์กรเสื้อเขียว
เสื้อเขียวครับ
ถือได้ว่าเป็นองค์กรเอกชนเป็น NGO
ครับ ครับเป็นองค์
ที่ทำงานเพื่อประชาสังคมเพื่อประชาชนในพื้นที่
ครับถูกต้องครับ
หลักๆแล้วเราทำหน้าที่อะไรบ้างครับ
โดยหลักแล้วเจตนาขององค์กรเนี่ยมีภารกิจหลักอยู่3อย่าง
ครับ
ด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม
ครับ
ด้านเศรษฐกิจนั้นเรา น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านมาขยาย
ครับ
สู่พื้นที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้มันเป็นเวลาณวันนี้ก็ประมาณ13 ปีแล้วครับ
ครับ
ครับนั่นคือภารกิจหลักให้ความรู้เรื่องปากท้อง
อืม
ทุกเรื่องที่เป็นอาชีพของพี่น้องประชาชนนะครับในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
อืม อืม
และก็เรื่องปลูกผักต่างๆนะนั่นเป็นหน้าที่ของพวกเรา
ครับ
นะครับเรามีองค์ความรู้ในระดับหนึ่งเราจะ
อืม
แสวงหาคนที่มีองค์ความรู้ต่างๆเป็นปราชญ์ชาวบ้านมาเป็นทีมวิทยากรของเราในปัจจุบันนี้ครับ
อืม ครับ อืมซึ่งองค์กรนี้ได้มีการก่อตั้งมาถึงกี่ปีแล้วครับจนถึงปัจจุบันนี้
เดิมทีนะฮะเราแรกๆเลยปี
47 ช่วงเหตุการณ์ใหม่ๆอ๋ออันนี้คือต้นตอของการก่อตั้งองค์กรนี้
2547 ครับ จากวิกฤตที่เกิดขึ้นในชายแดนใต้นะครับ ต้นตอก็ต้องก่อตั้งองค์กรเพราะว่าเรามองว่าถ้ามี วิกฤตเหล่านี้เนี่ยเราเชื่อเหลือเกินต้องมีเราต้องเชื่อมประสานกับทุกๆหน่วย
ครับ ครับ
เพราะใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้คือพี่น้องกัน
ครับ
ก็เลยก่อตั้งขึ้นมาแรกๆก็ตั้งแบบสเปะสปะนะครับ
ยังไงฮะสเปะสปะ
คือหมายถึงว่าเอาคนที่มีใจอาสาที่มีอุดมการณ์ที่จะช่วยพี่น้องประชาชนมารวมตัวกันพูดคุยกัน
ครับ
นะครับนัดแนะว่าเดือนนี้ประชุมที่นราธิวาส
อืม
เดือนหน้าประชุมที่ปัตตานีประชุมที่ยะลาช่วยกันออกน้ำมันรถไปคุยพูดคุยกัน
อืม
เราอยู่ตรงกลางจะทำยังไงเพราะว่าเราเป็นชุมชนเป็นกลุ่มมุสลิมที่ใหญ่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
แล้วก็อาจจะเป็นชุมชนที่เล็กๆในประเทศไทยเลยก็ว่าได้
ครับ
ทีนี้เราจะทำไงให้กลุ่มเหล่านี้ได้รับการยอมรับความเป็นจริงให้
อืม
ถึงแม้ว่าคนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อาจจะเป็นคนร้ายจะเป็นมุสลิม
ครับ
แต่ไม่ใช่ทั้งหมด
อืม
อันนี้เรายืนยัน
อันนี้คือมุมมองของคนที่ไม่อยู่ในพื้นที่
มุมมองของคนส่วนใหญ่ไม่ใช่ในพื้นที่
ครับ
เราก็พยายามจะนำเสนอสิ่งที่ดีๆที่คนมุสลิมทำกันในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
อืม
ที่จะดูแลคนทางไทยพุทธมุสลิมไม่ว่าศาสนาอื่นๆ
อืม
ในจังหวัดชายแดนภาคใต้เราเป็นคนกลางที่จะเชื่อมประสานระหว่างและประชาชน
ครับ
ให้เกิดความเข้าใจกันในพื้นที่ครับ
ในช่วงนั้นก่อนในช่วงที่เราก่อตั้งองค์กรนี้ใหม่ๆเราได้มีการทำอะไรเป็นเหมือนว่าเป็นโมเดลแรกเป็นโครงการแรกฮะ
คือส่วนใหญ่เราก็จะมีการกำหนดทิศทางหรือว่าคล้ายๆเป็นยุทธศาสตร์ของเรา
ครับ อืม
ยุทธศาสตร์แล้วก็คือเราจะมีให้เกิดความสันติสุข
ครับ
ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินตรงนี้เป็นหัวใจหลักที่เรา3จังหวัด4อำเภอสงขลา
อืม
ลงประชามติว่าเราจะทำในเรื่องนี้ทุกวิถีทาง
อ๋อ
เรื่องความสงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ถึงแม้ว่าเราถือว่ามันเป็นหน้าที่อย่างหนึ่งของพี่น้องประชาชนเอง
อันนี้ถือได้ว่าเป็นเจตนาของเราในช่วงเริ่มแรก
เจตนาของเราเลยครับ
หลังจากนั้นเราไม่ทำอะไรต่อฮะ
สองก็เราจะทำเรื่องปากท้องนะ
อ๋อ
เรามองว่าถ้าทุกคนอยู่ดีกินดีมีความสุข
ครับ
ทุกอย่างจะคิดแต่เรื่องดีๆ
อืม
นะฮะเรื่องที่สามนะสิ่งแวดล้อม
ครับ
นะสิ่งแวดล้อมแล้วก็ เชื่อมกับเรื่องสังคม
ครับ
เรื่องสังคมก็เรามีมูลนิธิกู้ชีพกู้ภัย
อืม
เพื่อที่จะบริการพี่น้องประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
ครับ อันนี้คือเดี๋ยวเรื่องของในส่วนของกู้ชีพแล้วก็กู้ภัยเราจะมาคุยในช่วงที่2นะครับในช่วงนี้นะครับณตอนนี้นะครับผมกับท่านอยู่ในเหมือนกับว่าเป็นสถานที่ที่มีการ
ครับ
ทำเกษตร
ครับถูกต้องครับ
มีการปลูกพืชผักต่างๆองค์กรของเราทำไมถึงได้มีการปลูกพืชผักต่างๆอย่างศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงอย่างนี้ด้วยครับ
ครับ ก็ซึ่งเนื่องจากก่อนที่เราจะมาดำเนินการจริงๆจังๆเนี่ยทีมของกลุ่มเสื้อเขียวเนี่ย
ครับ
ได้ทำวิจัย
อืม
ในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
กับ กับพี่น้องประชาชนแล้วก็โดยได้รับความร่วมมือจากสำนักส่งเสริมของมอ.ปัตตานีแล้วก็จากมหาลัยมหิดล
ครับ อืม
เราทำวิจัยเสร็จแล้วในระยะเวลา1 ปี
อืม
เราพิสูจน์ทราบว่าสิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่สามารถที่จะนำพี่น้องประชาชนเนี่ยเอาตัวรอดได้
อืม
ในเรื่องหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
ศึกษาอย่างเดียวไม่พอต้องปฏิบัติ
ครับ
นี่คือที่มาที่ไป พอเราศึกษาเสร็จแล้วเราต้องมีสถานที่
อ๋อ ครับ
อบรมสามารถที่จะดูน้องๆได้
ครับ
นอนที่นี้ได้กินที่นี้ได้แล้วก็มาปฏิบัติในพื้นที่เหล่านี้ได้
อืม
ก็เลยเกิดโครงการที่เราของงบประมาณจากหน่วยงานของรัฐโดยผ่านกอมนและก็สอบต.ที่ผ่านมา
ครับ ครับ ก่อนในช่วงที่เราก่อตั้งองค์กรนี้ใหม่ๆนี้ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงด้วยใช่ไหมครับ
ครับมาเป็นศูนย์เล็กๆครับศูนย์เล็กๆนะครับ
ศูนย์เล็กๆช่วงนั้นมีการสร้างองค์กรมีการสร้างสถานที่ ปลูกพืชผักอย่างนี้มาก่อนหรือเปล่าครับ
มีแล้วครับมีแล้วครับเพราะว่าตอนที่เราไปเรียนรู้ในพื้นที่อื่น
ครับ อืม อืม
เขาจะมีการปลูกผักเป็นหลัก ครับ
อ๋อครับ
เพราะว่าใช้คำว่าผักปลอดสารพิษตรงนี้เป็นหลัก
อืม ครับ
นั้นเป็นหัวใจหลักโดยเฉพาะใช้จุลินทรีย์ EM ที่มีประสิทธิภาพ
อืม
เราจะไม่ใช้เคมีเลย
ครับ
นี่ในองค์กรหลักๆเราจะไม่ใช้เคมีเลย
ครับในส่วนของปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับในศูนย์เรียนรู้ตรงนี้นอกเสียจากเราตั้งองค์กรเพื่อประชาชนแล้วเราก็มีศูนย์เรียนรู้เพื่อประชาชนในพื้นที่เอง
ครับ
เพื่อประชาชนมาเรียนรู้ต่างๆณตรงนี้เนี่ยครับเรามีประชาชนจากพื้นที่ไหนบ้างครับที่มาเรียนรู้ณตรงนี้ฮะ
ก็ที่มาเรียนจากพื้นที่ต่างๆในจังหวัดชายแดนภาคใต้จากนราธิวาสปัตตานีก็มี
ครับ ครับ
โดยเฉพาะนักศึกษาของราชภัฏยะลาก็มาเรียนรู้
ครับ
ค่อนข้างจะทุกคณะจะมาที่นี่
ครับ
แล้วก็พี่น้องประชาชนเองทีนี้ทั้งองค์กรเองก็มีนโยบายว่าเราจะขยายศูนย์เรียนรู้ของเรามีทุกอำเภอ
อ๋อ
ตอนนี้มีทุกอำเภออย่างเบตงก็มีแล้วเบตงบาลาสตาก็มีทุกอำเภอแล้วขณะเดียวกันเราก็ขยายศูนย์เล็กๆในระดับตำบล
อืม เหมือนกับว่าเป็นเครือข่าย
ไปเครือข่ายเราจะมีคณะทำงานทุกตำบลและจะมีองค์ความรู้ระดับหนึ่งเราสามารถที่จะขยายต่อถ่ายทอดองค์ความรู้ในพื้นที่
อืม ครับ
อาจจะใช้สถานที่มัสยิดบาลาซอหรือว่าโรงเรียนตาดีกาก็แล้วแต่
อืม ครับ
หลากหลายบริบทของพื้นที่แต่ว่าทีมงานเราก็มีองค์ความรู้
อืม อืม
แล้วก็ทีมงานเราก็เชื่อมกับสปก.อำเภอ
ครับ
แล้วก็กับบัณฑิตอาสา
ครับ
แล้วก็นักพัฒนาอื่นๆในพื้นที่ทั้งหมดนะครับเราจะเชื่อมโยงไว้หมดเลยตอนนี้เราทำงานเป็นเอกภาพค่อนข้างเยอะครับ
อืม อืม ครับ แสดงว่าตอนนี้เรามีทีมงานหรือว่ามีเครือข่ายทุกตำบล
ทุกตำบลครับ
ในพื้นที่3 จังหวัด
ครับ 3จังหวัด4อำเภอของสงขลาณวันนี้มีประมาณ290คนนะครับ
อ๋อ อืม
ที่เราทำงานลักษณะเดียวกันในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
อืม ในส่วนของเครือข่ายของเรานี่นะครับมีการพบปะตรงนี้อย่างเดียวหรือว่ามีการพบปะที่อื่นด้วยครับ
ก็จะมีทุกระดับชั้น
อืม
ระดับพื้นที่เนี่ยเขาจะประชุมร่วมกับหน่วยงานของรัฐ
ครับ
จัดกิจกรรมร่วมกันทั้งหมด
อืม
แล้วก็ระดับอำเภอก็จะมีการพบปะคุยทีมงานระดับอำเภอ
อืม
แล้วก็คุยทีมงานระดับจังหวัดแล้วก็ในระยะเวลา1
ครับ
เดือนเนี่ยเราก็จะมีพบปะพี่น้อง3จังหวัดและก็4อำเภอสงขลา
อืม ครับอืม
นะครับมันก็จะมีสรุปผลการปฏิบัติงานแล้วก็มีการวางแผนว่า1 เดือนที่ผ่านมาหลังจากนี้ไปเราจะทำอะไรบ้างเพื่อเสนอกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
อืม อืมปัญหาปากท้องถือได้ว่าเป็นปัญหาต้นๆของในพื้นที่ของเรารวมไปถึงพื้นที่อื่นๆด้วยทีนี้เรามีเครือข่ายของเราไปพูดคุยกับประชาชนเพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่องปากท้องและก็ไอ้สิ่งสำคัญที่แก้ปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็คือเรื่องของการทำเกษตรทีนี้เครือข่ายของเราที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆก็จะต้องมีความรู้ในด้านการทำเกษตรด้วย
ครับ ใช่ ครับถูกต้องครับ
เครือข่ายของเราจะต้องมีการเรียนรู้ตรงนี้หรือเปล่าครับ
คือต้องมีตื่นตัวมาทุกระยะระยะเลยทุกเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นผลไม้ตามฤดูกาลไม่ว่าผลผลิตทางการเกษตรในขณะเดียวกันแล้วก็ไปเชื่อมโยงกับหน่วยงานอื่นเช่นสภาเกษตรของจังหวัดยะลา
ครับ อ๋อ ครับ ครับ อืม
เช่นสำนักงานเกษตร
ครับ
แล้วก็สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเราบูรณาการทำงานทุกหน่วยงานครับ
ครับ อืม
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราของงบประมาณด้วย
ครับ
ที่ผ่านมาเราขอจากสำนักงานเกษตรและสหกรณ์ มัสยิดละ 10,000 บาท
ครับ
ในจังหวัดยะลานี้ได้ประมาณ62มัสยิด
โอ้
ทางหน่วยก็อนุมัติเป็นปัจจัยการผลิตให้กับมัสยิดต่างๆนะครับ
ครับ อันนั้นเพื่อแก้ปัญหาระด
แก้ปัญหาระดับพื้นัที่ครับ
บเบื้องต้น
ครับ
ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่างๆนะครับ
ใช่ถูกต้องครับ
นอกจากนี้นะครับท่านผู้ชมครับในองค์กรนี้ไม่เฉพาะให้ความรู้เกี่ยวกับแก้ปัญหาเกี่ยวกับปากท้องของประชาชนอย่างเดียวครับตรงนี้ก็ยังมีเครือข่ายเพื่อจะ สร้างความปลอดภัยในชีวิตของประชาชนในระดับเบื้องต้นโดยเฉพาะเรื่องของการเป็นกู้ชีพนะครับในเรื่องดังกล่าวเราจะมาพูดคุยในช่วงหน้าครับในช่วงนี้เราพักกันสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อในช่วงหน้าครับ
Dari keadaan kawasan tanah yang bersangatan masam, tidak boleh bercocok tanam tanaman, Pusat Kajian Pembangunan Pikun Thong dari Bertetah Baginda Wilayah Narathiwat mencuba menanam pokok kelapa sawit dalam kebun di pusat untuk mengkaji kesuburan pokok ini yang ada keistimewaan tahan di setiap bentuk tanah dan tahan dari air banjir sebegitu lama.
Bermula melaksanakan pada tahun 2527 dengan ubah suai tanah, mengikuti teori tipu daya tanah. Lalu angkat tanah menanam benih pokok kelapa sawit untuk memudah proses air di musim hujan dan bubuh baja mengikut pelaturannya. Hasil dari cuba-mencuba mendapati bahawa pokok kelapa sawit membesar dengan baik walaupun air berhimpun lama 2 bulan, serta juga mendapat hasilan buahnya yang begitu banyak apabila berbanding dengan jenis lain yang ditanam kawasan tanah yang sama. Sekarang ini, petani di wilayah Narathiwat bercocok tanam pokok kelapa sawit yang begitu banyak dan memperluaskan kawasan bercocok tanam. Dengan mengkaji contoh dari Pusat Kajian Pembangunan Pikun Thong dari hasil bertetah baginda. Hasil dari pelaksanaan tersebut, petani mendapat hasilan bertambah lagi tetap pendapatan.
เนื่องจาก การผลผลิตปาล์มน้ำมันเนี่ยมีความสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยที่ปลูกนะฮะแล้วก็จะมีรายได้ เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มีการเก็บเกี่ยว ประมาณ 2 อาทิตย์ต่อครั้งนะครับทำให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้น แล้วก็ไม่ทิ้งถิ่นฐานบ้านช่องนะครับ ไปอยู่ที่อื่นนะครับเขาก็จะมีถ้า ชาวบ้านที่ปลูกอย่างจริงจังครับมีการดูแลอย่างดีเนี่ยก็เดือนหนึ่ง ก็อาจจะขายปาล์มได้ ประมาณ เป็น หมื่นขึ้นไปนะครับ ก็ปีปีหนึ่งก็ได้เป็นแสนนะครับ
Hasil dari kajian cubaan dari Pusat Kajian Pembangunan Pikun Thong, hasil dari bertetah Baginda Diraja, sudah menjadi kenyataan dan meluaskan menuju petani hingga mendapat kejayaan dalam bekerja. Ini adalah mengikut kehendak Baginda Diraja.
กลับมาชมในช่วงที่ 2 กับรายการเจาะประเด็นการศึกษานะครับวันนี้ผมมีโอกาสและก็ได้รับเกียรติจากท่านชานนท์เจฮามะนะครับท่านคือประธานองค์กรภาคประชาชนเพื่อสันติ เศรษฐกิจพอเพียงชายแดนใต้นะครับองค์กรนี้ไม่เฉพาะเพื่อแก้ปัญหาเรื่องปากท้องของประชาชนอย่างเดียวนะครับองค์กรนี้ยังเป็นองค์กรที่จะให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนที่ประสบอุบัติเหตุประสบภัยต่างๆนะครับอย่างช่วงแรกที่ผ่านมาเราคุยเฉพาะเบื้องต้นเกี่ยวกับการแก้ปัญหาในเรื่องของปากท้องปัญหาเศรษฐกิจของประชาชนในพื้นที่นะครับพอมาในช่วงนี้นะครับท่านครับท่านประธานครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับหน้าที่หนึ่งถือได้ว่าเป็นภารกิจหนึ่งขององค์กรนี้ที่ให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนนั่นก็คือเกี่ยวกับการเป็นกู้ชีพหรือว่ากู้ภัย ตอนนี้เราองค์กรที่ ให้ความช่วยเหลือกับประชาชนในด้านการเป็นกู้ชีพหรือว่ากู้ภัยตรงนี้เรามีการก่อตั้งมาพร้อมๆกันกับศูนย์การเรียนรู้ตรงนี้หรือเปล่าครับ
ก็เกือบจะพร้อมกันหลังจากที่เราก่อตั้งองค์กรใน2
อืม
ปี
ครับ
ก็ประมาณ10 ปีนะครับ
ครับ
10 ปีนะที่ผ่านมา
อืม
เราก็จะมีรถมูลนิธิกู้ชีพกู้ภัยบริการพี่น้องประชาชน24 ชั่วโมง
ชื่อว่า
ชื่อมูลนิธิคลุมเสื้อเขียวแต่ว่าผมไปขอรถจากมูลนิธิฮิลาอะห์มัดมาอีกคันหนึ่งหรือขอรถมาเราบริหารจัดการเองทั้งหมด
อ๋อครับผม อืม ครับ
นะครับก็มีสมาชิกน้องๆตัวนี้ประมาณ38
อืม
คน
ครับ
ซึ่งเอาเยาวชนที่อยู่ในสถานศึกษาหรือนอกสถานศึกษา
ครับ
แล้วก็มาเวลาว่างก็ส่วนใหญ่จะเป็นเสาร์อาทิตย์
ครับ
น้องๆที่เป็นเยาวชนก็จะมาประจำอยู่ที่นี่
อืม
วันปกติก็จะมีเยาวชนที่ทำงานแล้วก็อาสามาเป็นกู้ชีพกู้ภัยนะครับ
อื
แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วจะ
ม
บริการในอำเภอรามัน16 ตำบลแล้วก็อำเภอไกลเคียงทุ่งยางแดง
อันนี้เฉพาะของที่นี่
ของที่นี่ครับ
แล้วเรายังมีเครือข่ายในพื้นที่ต่าง
เรามีเครือข่ายทุกจังหวัดนะครับ
ๆครับ
ทุกจังหวัดนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเครือข่ายเราเนี่ยบริการเหมือนกันหมด
อืม อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นมูลที่ของเทศบาลยะลาทุกหน่วยเรามีการจับมือกัน
อืม
ให้ความร่วมมือกันในกรณีที่เราไม่มีอุปกรณ์เพียงพอให้กับพี่น้องประชาชน
ครับ
ก็เราก็ขอนะฮะขอจากพี่น้องประชาชนว่ารอแป๊บหนึ่งจะขอหน่วยงานที่เขาพร้อมอุปกรณ์พร้อมมาช่วยกัน
ครับ อืม ครับ
เราไม่ปล่อยให้อาสาทุกหน่วยเนี่ย
อืม
ลอยนวลแล้วจับมือกันหมดเลยนะครับ
ครับ อืมทำไมแรกๆของโครงการของเราเพื่อแก้ปัญหาในเรื่องของปากท้องของประชาชนเราสร้างโครงการต่างๆเพื่อที่จะให้ประชาชนมีความรู้ในเรื่องของการปลูกพืชอันนี้คือระดับเบื้องต้นอยู่ๆเราก็มาคิดที่จะมาสร้างกู้ชีพตรงนี้เพื่อให้ความช่วยเหลือในด้านชีวิตของเขาทำไมเรามีไอเดียอย่างนี้ฮะ
คือเรามองว่าจากวิกฤตสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
2 ปีที่ผ่านมาณวันนั้นเรามองว่ามีปัญหามีเหตุการณ์เยอะค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ
อืม
นะมีรถชนอุบัติเหตุขึ้นมา
อืม
สถานการณ์จากความไม่สงบก็ดี
ครับ
เราคิดว่าอีกอย่างหนึ่งเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคน
อืม
ก็เลย อาสาที่จะทำตรงนั้นเราคิดว่าเราทำงานสะดวกกว่าเนื่องจากเรามีเครือข่ายทุกพื้นที่
อืม
มีเครือข่ายทุกพื้นที่ทุกหมู่บ้านนะครับ
ครับ
เราได้รับแจ้งมาก็เราก็ไปเลยและที่สำคัญเรามีการอบรมอาสาแจ้งเหตุทุกปีนะฮะโดยเฉพาะ
ครับ อืม
กลุ่มเยาวชน
ครับ
ปีนี้ก็ที่ผ่านมาก็จะมีการอบรมเยาวชน
ครับ
เหล่านี้ไปอาสาสมัคร
ครับ
ให้ความรู้ทุกอย่างเขาก็แจ้งเหตุทุกอย่างนี่คือหัวใจคือที่สำคัญว่าเยาวชนที่เรามาอบรมเนี่ย
อืม อืม
เราไม่ใช่เชิญมาแล้วเรารับสมัคร
ครับ
เราบอกว่าภารกิจเรา1 2 3 4ใครสนใจมาสมัครเราต้องการ50แต่สมัครมาเกือบ100ครับ
อืม โอ้โห
แต่ว่าโดยภารกิจที่เราของบจากสบตเนี่ยแค่ 50คนเราก็บอกเอา50คนก่อน
ครับ อืม
หลังจากนี้ไปเราก็ว่ากันไป
อืม
แต่ตอนนี้เรามีสมาชิกประมาณ200คนนะเป็นอาสาแจ้งเหตุที่เป็นเยาวชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะว่าเราอบรมไม่เฉพาะยะลานะ
อืม อืม ครับ
ทั้ง3จังหวัดแล้วก็4อำเภอสงขลาครับ
อืม ในส่วนของงบประมาณที่เราขอจากหน่วยงานของรัฐก็คือศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้งบประมาณตรงนี้เราให้กับอาสาสมัครเป็นกู้ชีพหรือว่าเพื่อบริหารองค์กรของเราฮะ
งบที่เราขอเนี่ยมีค่าจัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้
อ๋อ
ค่าวิทยากรผู้ที่ชำนาญการมาอธิบายเรื่องความรู้ต่างๆในกิจกรรมในส่วนงบประมาณดำเนินการนั้นเราขอบริจาคจากคณะทำงานเราที่ได้รับงบมาจากกรมนภ.4ส่วนหน้า
ครับ อืม ครับ ครับ
ที่กรมนให้ค่าตอบแทนเนี่ย 4,500 ต่อคนเนี่ยเราขอพวกเราบริจาคคนละ500
อืม
บาท
500บาทต่อเดือน
เป็นงบกลาง
อืม
ในการที่จะเติมน้ำมันก็ดีให้ค่าอาหารค่าอะไรก็ดีกับพี่น้องๆที่มาบริการประชาชนตรงนี้ครับ
อืม ครับ ทีนี้ในช่วงแรกของรายการเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเราคุยถึงเรามีเครือข่ายตามหมู่บ้านต่างๆตามตำบลต่างๆตามมัสยิดต่างๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครอบคลุมทั้ง4อำเภอของ
ครับ ครับ จังหวัดสงขลาครับ
จังหวัดสงขลาด้วย ทีนี้ในส่วนของเครือข่ายของเราเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเครือข่ายดังกล่าวนั้น มีจิตอาสาที่จะมาเป็นกู้ชีพด้วยหรือว่าอย่างไรฮะ
คือทุกคนนะฮะเราผ่านการอบรมครับ
ครับ
เพราะว่าในบางพื้นที่เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีรถยนต์
ครับ
การปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งต่อผู้ป่วย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นทุกคนต้องผ่านการอบรมครับ
อืม
ทักษะเบื้องต้นเนี่ยโดยได้รับการสนับสนุนจาก สาธารณสุขจังหวัดยะลาครับมีการส่ง
ครับ
น้องๆที่ไปอบรมทุกปีครับ
ครับ
ทุกปี
แสดงว่าเครือข่ายของเราทุกคนไม่เฉพาะมีความรู้ในด้านการแก้ปัญหาปากท้องกับประชาชนอย่างเดียวนะนอกจากนั้นเครือข่ายของเรายังมีความรู้เกี่ยวกับการที่จะ
ครับ
ให้ความปลอดภัยแก่คนประสบเหตุต่างๆด้วย
ถูกต้องครับ
ทีนี้ผู้คนต่างๆสมมุติว่าผมประสบอุบัติเหตุขึ้นมาเราจะให้การยอมรับอย่างไรครับว่าเครือข่ายขององค์กรนี้มีความรู้มีความชำนาญในเรื่องของการให้ความปลอดภัยแก่เขา
ส่วนใหญ่แล้วคนในอำเภอรามันและทั้งจังหวัดยะลาเป็น
ครับ
ยอมรับว่าหนึ่งเราทำงานค่อนข้างมีมาตรฐาน
ครับ อืม
แล้วก็ที่สำคัญกับบุคลากรของเราเนี่ยผ่านการอบรมมา
ครับ
แล้วก็มีประกาศนียบัตรที่สำคัญนี่นะครับปีนี้เราได้รับรางวัลระดับประเทศ
อ๋อ อืม
นะครับแล้วก็ได้รางวัลระดับจังหวัดอันดับหนึ่งของจังหวัดยะลาเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เรามั่นใจว่า
ครับ อืม
เราทำงานโดย ชำนาญการในระดับที่เราเรียนรู้มานะครับ
ครับ เรามีอะไรที่จะเหมือนกับว่าเป็นหลักฐานว่าเราคือคนให้ความช่วยเหลือกับเขาได้
คือส่วนใหญ่แล้วผมอยากจะให้เยาวชนรุ่นใหม่เป็นสัญลักษณ์ของการช่วยเหลือสังคม
อืม
เห็นหน้าพวกเรารู้เลยนี่คนเหล่านี้แหละเป็นการช่วยเหลือคนเป็นหลัก
อืม เรามี label มีเหมือนกับว่ามีบัตรอะไรแก่พวกเขาไหมฮะมีสัญลักษณ์ไหมฮะ
อ๋อมีครับ มีบัตรประจำตัว
อืม
นะครับแล้วก็มีบัตรการปฏิบัติหน้าที่ของเขาเพราะว่าบัตรเหล่านี้เราไม่ได้เอาออกเองครับ
ครับอ๋อ อืม
บัตรเหล่านี้ออกจากหน่วยงานของรัฐ
ครับ
นะครับเป็นที่ยอมรับ
อืม ครับผม
นะครับแล้วก็คนเหล่านี้ทำงานเป็นระบบมาก
อืม
นะครับแล้วก็เชื่อมกับหน่วยงานของรัฐเช่นโรงพยาบาลต่างๆส่วนใหญ่แล้วที่เราจะไปบริการคนป่วยเนี่ยโรงพยาบาลก็จะแจ้งมา
อืมอืม ครับ
โดยที่ชาวบ้านจะไปที่1669นะครับทางโรงพยาบาลก็จะประสานมาที่หน่วยที่อยู่
อืม
รอบข้างนะฮะโรงพยาบาลนะครับ
ครับ อย่างน้อย น้องๆที่เป็นกู้ชีพหรือว่าอาสาสมัครในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบเหตุตรงนี้ก็ สามารถที่จะให้ความช่วยเหลือทันเวลากับผู้ประสบเหตุด้วยทีนี้
ต้องครับ
เรามีการบริหารจัดการอย่างไรครับอาสาสมัครดังกล่าว
ก็การบริหารจัดการตรงนี้เนี่ยส่วนหนึ่งได้รับรายได้จากกิจกรรมของศูนย์นะฮะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงแพะ
ครับ
ตามหลักปรัชญากิจพอเพียงของเราเนี่ยเล็กน้อยๆ
อืม ครับ
แล้วก็ช่วงนี้เราจะมีการเพาะชำกาไม้
อ๋อ
ให้น้องๆสามารถที่จะส่งเป็นรายได้นะครับเป็นรายได้
อืม
โดยเฉพาะแพะเนี่ยที่ได้รับจากท่านผู้ว่าสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีรายได้
ครับ
ปีหนึ่งประมาณ 40,000-50,000 บาท
อืม
แล้วก็จะมาดูแลน้องๆ
ครับ
ตามอัธยาศัยคือตรงนี้ไม่มีค่าตอบแทนแต่ว่าเรามีสินน้ำใจกับน้องๆเขาบริหารจัดการเอง
อืม อืม ครับ อืม
แล้วก็ส่วนหนึ่งงบจากสนับสนุนจากพี่ๆที่ได้รับค่าตอบแทนมา
อืม
เดือนหนึ่งก็ประมาณเกือบ 20,000 กว่าบาท
อืม
มาเฉลี่ยกัน
อืม
ดูเฉลี่ยแล้วก็จะได้วันละคนละประมาณ 2,000 บาทต่อเดือนอะไรพวกนี้ไม่มากครับ
อืม อืม
แต่ว่าน้องก็จะได้กินฟรีแล้วเรามีครัวกลางกินฟรีกินอะไรพวกนี้ครับ
ครับ อืมอืม
แล้วก็ได้รับการบริจาคจากหน่วยงานอื่นเช่น
ครับ
ชก.หมายเลข
อ๋อ
ชก.จังหวัดกรมน.
ครับ ครับ
บริจาคเป็นเงินสดบ้างเป็นอาหารบ้างเป็นข้าวสารบ้างและแต่คนและแต่หน่วยงานที่
ครับ อืม
จะเมตตาพวกเรานะฮะเขา
ครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าประชาชนว่าพี่น้องประชาชนที่กำลังติดตามชมรายการของเราในขณะนี้นะครับมีความสนใจที่อยากจะมาเป็นเครือข่ายอยากจะมาเป็นอาสาไม่ว่าจะเป็นอาสาในเรื่องของการแก้ปัญหาปากท้องของประชาชนรวมถึงการเป็นอาสากู้ชีพหรือว่ากู้ภัยน้องๆประชาชนดังกล่าวสามารถที่จะ มาสมัครได้ที่ไหนอย่างไรบ้างครับ
ก็ยินดีเลยนะครับมาสมัครที่นี่ได้เลย
ครับ
แล้วเราก็จะเอารายชื่อเหล่านั้นส่งไปที่ทางสู่จังหวัด
ครับ
ครับพอถึงเวลาเขาอบรมเนี่ยเขาก็จะดึงเข้าไป
อืม ครับ
ก็เขาก็จะส่งโควต้ามาให้เราว่าปีนี้เราได้กี่เท่าไหร่ยังไง
ครับ
แล้วก็พอเราไปฝึกเสร็จแล้วเราก็สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้
อืม
แต่ถ้าไม่ผ่านการอบรมเนี่ยเราก็ไม่อนุญาตปฏิบัติหน้าที่ได้เนื่องจากกลัวว่าจะทำไม่ถูกต้องนะฮะไม่สำเร็จนะครับ
ไม่สำเร็จ หลักสูตรของการอบรมนี่เป็นยังไงฮะ
ก็แล้วแต่สาธารณสุขจังหวัดเขากำหนดไว้นะครับบางทีเป็นชั่วโมงบางทีก็เป็น
อืม
รายสัปดาห์อะไรพวกนี้เขากำหนดเองครับ
ครับ ครับผมเอาเลยครับท่านผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับ องค์กรภาคประชาชนเพื่อสันติ เศรษฐกิจพอเพียงชายแดนใต้นะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นองค์กรที่บริการแก่สังคมในเรื่องของการแก้ปัญหาปากท้องของประชาชนในพื้นที่และการให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนในระดับเบื้องต้นในกรณีประชาชนประสบเหตุต่างๆนะครับวันนี้ผมต้องขอขอบพระคุณท่านชานนท์เจ๊หามะเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมรายการของเราในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณไปยังท่านผู้ชมและต้องขอขอบคุณไปยังศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ให้การสนับสนุนรายการของเราในเวลานี้นะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ยินดี หรือว่าterik molek. โอเคนะ สวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์